Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Greed Game นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าตะลุย dungeon PVP PVE นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นแนวแบบว่าเลือกตัวละครมาตะลุย dungeon นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะครับเปิดได้ในส่วนของมือถือ Android แบบทดสอบนะครับถึงวันที่6พฤศจิกาไม่ใช่วันที่6พยพคนะฮะคมนี้นะท่านผู้ชมนะ2024นะครับมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใต้คลิปนะเป็น store ไทยนะครับท่านผู้ชมนะไปลุยมีภาษาไทยด้วยนะครับ โอเคโอเคหน้าตาเธอมวยสวยโอ้นะบอกกันว่าอวยมาแล้วนะครับคนดูโกตีโกตึงอันนี้เราเลือกตัวก่อนนะครับแต่ผมตั้งชื่อก่อนนะ ตั้งชื่อโนตรึงโนก็อตก่อน นี่แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มเฮ้ย อันนี้มันออนไลน์แน่นอนเลยนะคนดูนะผมคิดว่านะครับท่านผู้ชมมาแล้วว่า อย่างล้ออย่างเทอย่างตรึงอย่างอันตรายยังไม่ได้ทันปรับภาพอะไรเลยนะนี่ได้เล่นนะเนาะ โอ้ยเอาว่าอุ้ยภาพสวยอยู่นะคนดูเชตรูเอาว่าตึงจ้าตึงเปรี้ยแต่แป๊บนึงปรับภาพก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะครับนี่อันนี้การต่อสู้ความเร็วการตอบสนองโอเคเอา ultra แล้วกันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ HD นะครับเสียงนะผมขอลดเสียงดนตรีลงโอเคเอฟเฟกต์แชทโอเคมาพร้อมแล้วโอ้นี่ลื่นปรื๊ดสกืดปาร์ตคนดู มาเว้ย เอาดิ โอ้เหมือนแนวไอ้นั่นเลยนะเกมอะไรนะที่ผมเคยเล่นน่ะอะไรนะ ไอ้ Dark อะไรไม่รู้อ่ะคนดูจำชื่อไม่ได้มาดิมาดิ เฮ้ยซอมบี้มาว่ะโคตรเท่โคตรตึง เอาดิอุ้ย อ๋อใช้ skill ได้โอเค เฮ้ยมันใช่เลยมันเหมือนเกมเลียนแบบกันเลยว่ะคนดู อันนี้ตั้งโล่นะคนดูนะโอเคสวย เอาดิ อย่างล่ออย่างตึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น แป๊บนึงนะผมกดนี้มาก่อนเดี๋ยวตั้งไวทิกเกอร์ใส่ก่อนครับเกมนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเหมือน Dark and Darker นะท่านผู้ชมนะน่าจะคล้ายๆกันแหละเพราะว่าดูรูปแบบการเล่นแล้วไม่น่าจะต่างกันนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเล่นบน ROG Phone 7 นะครับน้องๆ โอเค อันนี้มีวงนะแสดงว่าวงบีบเราสามารถเปิดกล่องในพวกนี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เก็บ item ก่อนโอเคโอ้ยเจอดาบติดตั้งเลย เฮ้ยเดี๋ยวอันไหนดีกว่าโอเคอ่ะอันนี้ลดความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ เอาดิ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คนดู อ๋อเวลาเราใส่มันจะมี stat อะไรต่างๆนะแสดงว่าเกมนี้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคุณดูนะจอเกราะเวทโอเคกดหยิบมาก่อน ตัวนี้มียาให้เก็บด้วยคนดูเอาว่าตรึงจัด อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะคนดูนะเป็นภาพ HD เลยนะครับเสียงนี่ผมก็ลดเสียงดนตรีลงแล้วนะเรียบร้อย นี่เปิดเกาะกันได้โอเค เกมนี้ก็จะมียาให้เก็บด้วยนะกับเพชรอะไรพวกนี้ครับพวกแบบทรัพยากรพวกนี้เราลงไปเก็บในนี้นะมันเป็นแนวแบบว่าแนว Battle Royale ด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วเราก็ชนะแล้วก็ออกวงไปแล้วก็ เอาของออกไปขายได้นะพวกนี้นะ เอาว่าเอ้ยโอ้เกือบกันไม่ทันนะคนดูนี่เราสามารถหาของจากพวกตัวพวกนี้นะโอ้ เอาว่าอันนี้อะไรอ่ะ-12ความเร็วการเคลื่อนที่ระดับโอ้โหแทนที่เลยครับใส่เข้าไปครับคนดูนี่เราได้กรอบมาเพิ่มแล้วนะอันนี้เป็นกล่องนะครับนี่มันก็จะมี map ใน map นี่มันจะมีวงด้วยนะนี่อ๋อแสดงว่าของสีเขียวน่าจะโหดกว่าของสีเทานะท่านผู้ชมนะแล้วก็เรียงกันนะครับมี map อยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมนะมุมบนขวานี่มีวงด้วยนะครับ โอเค เอาว่ะมาลุยกันสักหน่อย มาดิเว้ย นี่แน่อัศวินเหรอ แกได้ตายไปแล้ว เอาดิเอาดิโคตรเท่โคตรตึง อุ้ยเกือบกันไม่ทันคนดู กดใช้ยานะคนดูนะ Very good good boy กดค้นหา search ของก่อนนะคนดูนะโอ้เกาะนี้ดีใส่เลยเกาะสีฟ้านี่ดีกว่านะท่านผู้ชมนะเรากดดูนี่เกาะสีฟ้าจะดีกว่าสีเขียวนะครับแสดงว่ามีระบบแรงเกาะขึ้นมานะอ๋อนี่เป็นเปิดนะครับเปิดคือหลบหนีนี่มาคนดูหลบหนีวงนะครับผมเก็บ ruby ก่อนพวกของทรัพยากรพวกนี้นะครับเผื่อเอาไปไว้ขายของได้นะผมคิดว่าน่าจะขายได้อุ๊ยมาแล้วอีกตัวหนึ่งนี่ถ้าฟันโดนหัวมันจะเข้าแรงกว่าปกตินะคนดูเห็นไหม นี่แน่ เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคโอ้ผมคิดว่าเกมสเปคมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นเกมนี้ได้นะสบายๆนะท่านผู้ชมนะ very good อันนี้หยิบเข้ามาก่อนไม่แทนที่เพราะว่าของสีน้ำเงินเราดีกว่าอยู่แล้วนะ ดูสินะ very good จริงๆเราจะฟาร์มหาของก่อนก็ได้นะจริงๆ อันนี้24 damage กายภาพหลักความเร็วการเคลื่อนที่โอ้ใส่เลยครับ โอ้ดาบโคตรใหญ่คนดูเราสามารถสับได้นะสับเป็นดาบโล่เลยพวกนี้ก็ได้โอเคอันนี้เราออกวงก่อนนะครับ ไป กระแสวิญญาณเริ่มปกคลุมแล้วอ๋อไม่ได้เปิดไม่ได้ออกวงหรอวะ อ๋อออกแล้วออกแล้วโอเคเฮ้ยเหมือน Dark and Darker เลยนะเนี่ยคนดูเกมสำรวจ dungeon นี่ใช่เลย Dark and Darker 2 วันไหลฮิก เอาว่าชัวร์เลยนะนี่คนดู ใช่เลยแหละคนดูนะผมว่านะ กลับล็อบบี้ก่อน ขุนจัดนี่อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้นะครับเราสามารถที่จะแตะขายของได้นะครับเก็บทั้งหมดนี่เห็นไหม โอเค มีอาชีพนะระบบอาชีพด้วยนะ อ๋อมีระบบอาชีพด้วย นี่เป็น skill นะครับที่เราได้เรียนรู้เพิ่มอะไรพวกนี้นะ โอเคทีนี้ตัวละคร บางตัวเรายังไม่ได้สร้างนี่หว่าคนดู ข้อเสนอรางวัลแป๊บนึงนะผมกดรับของก่อนเลย nice เอาเว้ยเอาเว้ย ที่จริงเกมนี้สามารถเชิญเพื่อนมาได้นะอีก3คนนะให้เข้าตีเรานี่มีอาชีพอื่นนะมีอาชีพนักรบนักล่าจอมเวทพ่อมด แล้วก็โจรอ้าวมันต่างกันไงวะ จอมเวทกับพ่อมดเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะใช้อ๋อ นะน่าจะต่างกันแหละเพราะเขาทำมาอย่างนี้เนาะโอเคพอดูหน้ามาเราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับดูก่อนนี้ว่ามันมีโหมดอะไรบ้างเอามันมีแค่นี้นะครับแล้วก็เข้าร่วมทีมอัตโนมัติผมกดเริ่มเลยนะครับเพื่อที่จะได้เล่นเลยนะฮะ ไป let's go ผมว่าน่าจะมีร้านค้าขายของว่ามันมีระบบหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เงินอยู่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ผัว มาว่ามาว่าลุย ตรุ่มเปะเปะจะจุ่มเปะจะปุ่มเปะเปะจะจุ่มเปะจะปุ่มเจเจจุ่มเปะจะปุ่มเปะเปะมาเว้ยเฮ้ยเราเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยมาคนดูเอาว่าตึงจัดตึงจัด อุ้ยมันตีกันในนี้ได้ด้วยเหรอ เอาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเลยนี่เรามีโล่กันอยู่นะครับคนดูนะ เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ข้างในเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาดิเอาดิโอ้ยังตึงยังตึงอันนี้เป็นหน้าล็อบบี้นะครับที่เรากำลังจะลงไปเล่นนะครับคุณดูนะ ซับเลยซับเลยเฮ้ยมันมีคนนั่งนิ่งอะมีคนแอครอแอคหลุม <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยออนไลน์นี่คนดู ping ประมาณ50กว่าๆแต่น่าจะเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะท่านผู้ชมนะ โอ้ยนี่ใส่ชุดกรอบมาจัดเต็มเลยว่าเอามันลงยากอยู่นี่ถ้าเจอกับมันเนี่ยคนดูผมหวังว่าจะไม่ได้เจอกันนะครับ โอเคอีก30วินะในกำลังรอนักล่านะครับอ่ะรอนะครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย วู้ฮู้ตรุ่มเบะเปรชาจุ่มเบะชาปรุมเบะเปรจุ่มจุ่มเบะยาปรุมเจเจตรุ่มเบะยาปรุมเบะเบะ มาฮะนี่มากับเพื่อนเรานะท่านผู้ชมนะในตี้เรา โอเคเพื่อนไปลุย เพื่อนเรามันรู้ไหมนะว่าเราต้องไปตรงไหนนี่เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โหดีนะมีโล่กัน อันนี้มันหาของมันตุยของก่อน เก็บครับสวย หยิบเลยอุ้ยแทนที่เลยอันนี้โอ้ได้ถุงมือใหม่โคตรแรงโคตรเท่อย่างอันตรายอุ้ยเจอใครวะอ๋อนี่เพื่อนเราเอง นี่แน่ สวยครับเพชรพวกนี้เก็บได้ไหมนี่ หยิบ โดนรูทตัวนั้นน่ะ เพชรน่าจะเก็บได้ไหม ไม่ได้ เอาดิเอาดิ ลงโล่ทันไหม สวยครับอันนี้อะไรหยิบ มาให้หมดครับคนดูเผื่อได้ใช้งานนะ แต่เราไม่ควรมาโซนนี้เลยนะเพราะว่าซอมบี้มันเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปโซนเดิมผมดีกว่า เอ้ยมีซอมบี้ธนูเว้ย เอาสิสวยครับร่วง พวกนี้มันไม่รู้หรอกว่าวงมันไม่ได้ไปตรงนู้นนะครับแต่ผมไปเข้าวงผมก่อนดีกว่า เอาดาบใหญ่แล้วกัน ใช้ยาก่อนผมเมื่อกี้นี่โดนโจมตีนะครับ เดี๋ยววงมันมาก่อนนะครับผมขึ้นวงขึ้นไปก่อน <laughs> เป็นเกมมีภาษาไทยด้วยนะคนดูแล้วถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอย่างนี้ What เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมว่าเปลี่ยนเป็นดาบปกติกับโล่ผมดีกว่านะเพราะว่าผมกันไม่ได้แต่ผมตุย อันนี้มีนั่งสมาธิเพิ่มเลือดด้วยนี่หว่าคนดูนี่กดได้นะครับด้านล่างเห็นไหมรูปนั่งสมาธิเนี่ยโอเค อ๋อไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้ nice เฮ้ยมีเพชรรูบี้อยู่แถวนี้ เก็บเพชรมาไว้นะครับ เปิดกล่องสมบัติก่อน กูดบอย ใส่ไม่ได้นะครับถ้าอันไหนใส่ไม่ได้มันจะขึ้นรูปห้ามใส่นะครับท่านผู้ชมนะสัญลักษณ์ห้ามนะครับ อ๋อพวกนี้ตีได้นี่มาโอเค แสดงว่าของพวกนี้เนี่ยข้างๆเราตีได้นะฮะ ไปลุย เอามาในวงก่อนนะครับ มีผู้เล่นใกล้เคียงนี่มันขึ้นเตือนมาเลยนะคนดูนะ นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างล่างผมเห็นแล้ว ตับตับตับ ตับ สวยครับเดี๋ยวผมเปิดควบคุมก่อน ลงบัฟก่อน นี่แน่ ตับตับ ตับตับตับ เอาลำยาลำยาลำยาเฉยลำยาเฉยลำยาเฉย ลำยาเฉยนี่ ปั๊บลงครับสวย นี่แน่ สวยตาย ตึงจัดตึงจัดคนดูเอามาอุ๊ยนก ผมใช้ยาก่อนคนดูนะลำยาก่อนนะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Greed Game นะหรือว่า Greed Game นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นแนวแบบว่าPVP PVE Survival นะท่านผู้ชมนะโอ้ของว่ะถึงจัดเลยนะอุ้ย โหดโหดนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเขาเปิดทดสอบถึงวันที่5นะท่านผู้ชมนะ5เดือนนี้แหละนะครับ5เดือนเดือน5เนี่ยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ยอันนี้ดีกว่าเจาะเกราะ2โอเค ใส่เลยครับนะฮะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึง เอาเว้ยเอาเว้ยใส่ก่อนแล้วครับคนดู หยิบของก่อนนะคนดูนะหิวของ ยาหยิบก่อนเลยโอเคสวยไปลุย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย